สวัสดีครับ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 
พูดไทยได้ไหมครับพี่
โอ้ไทยได้ครับ
โอ้พี่เป็นไงบ้างครับ
เหนื่อยครับเหนื่อยดีเหนื่อยดีเหนื่อยดีมันมีกติกาพิเศษเข้ามาไงเราก็ถ้าเกิดต่อยปกติเราได้นับเราก็ไม่อยากทำไม่อยากเดินแล้วใช่แต่พอมันมียกหนึ่งสามคะแนนเข้ามา
ใช่ครับแล้วก็ปิดเกมให้เร็วเลยเพื่อจะได้สามแต้ม
เราก็ต้องเดินทำ ใช่ปิดเกมแล้วก็โดนโดนโดนเขาโต้กลับมาก็โดนนับเหมือนกันใช่
โดน จังหวะนี้โดนอะไรครับพี่
ไม่รู้ผมไม่รู้ตัวเลยผมเข้าไปต่อยผมผมนึกว่าเขาหล่นแต่จริงๆตัวเองหล่นนะจริงๆก็นั่นแหละก็พลาดเข้าไปแต่ก็ดีที่ลุกขึ้นมาแล้วก็ฟันศอกเขาได้ครับก็ถือว่าเป็นดวงของเราด้วยครับใช่
จับเลยใช่ไหม
แล้วเป็นเป็นน็อกแรกพี่รู้สึกไงพี่น็อกแรกของทัวร์นาเมนต์เลย
โอ้ก็ดีใจมากครับดีใจมากก็อยากเข้ามาเปลี่ยนสไตล์การชกของตัวเองไม่อยากเดินถอยเตะซ้ายเหมือนแต่ก่อนแล้วเพราะว่ามันมันเปลี่ยนรูปแบบการตัดสินเปลี่ยนรูปแบบอะไรแล้วก็จะพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นกว่านี้ให้อาวุธหลากหลายกว่าตัวนี้ตอนนี้ครับ
พอใจเกมมาโชว์ของพี่แล้ววันนี้
ก็ถ้าเกิดไม่โดนนับก็พอใจแต่พอโดนนับแล้วยังยังยังมีจุดผิดพลาดหลายอย่างครับ
ที่กลับมา การป้องกันตัวของเราเลยใช่ไหมพี่
มันใช่ครับกลับมาป้องกันตัวแล้วก็ซ้อมเยอะกว่านี้ครับช่วงนี้ซ้อมคนเดียวด้วย
อ๋อใช่ไหมครับคนเดียวด้วย ได้สามแต้มพี่คาดหวังไงบ้างครับตอนนี้
สามแต้มแล้วก็บวกพิเศษอีกสามก็เป็นหกใช่ก็น่าจะสูงที่สุดในตอนนี้ก็ไฟหน้าก็อยากให้ชนะถ้าเกิดชนะก็มีเปอร์เซ็นต์เข้ารอบสี่คนแล้วครับก็
หกแต้ม
ก็ก็น่าจะหวังได้ครับก็หวังได้ครับหวังได้ครับ
หวังหวังได้อยู่แล้วพี่ไฟหน้าเจอใครครับ
ไฟหน้าเจอกับโลโบครับ
โลโบ
ใช่ครับก็ต้องซ้อมให้ดีกว่านี้ใช่ครับโอเคก็ประมาณนี้ครับ
มีอะไรหนักใจไหมโลโบเนี่ยจะ
ก็ ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรที่ต้องคิดไม่อยู่ที่ตัวเราถ้าเกิดตัวเราซ้อมมาดีก็ไม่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 กลัวคู่ต่อสู้เราแต่ถ้าเกิดเราซ้อมมาไม่ดีก็ก็นั่นแหละครับก็ไม่ดีใช่
พอใจไหมพี่กลับมาครั้งนี้แบบน็อกเลย
ก็ ก็พอใจครับก็เปลี่ยนสไตล์การชกของตัวเองก็พอใจมากครับใช่ครับ
เป้าหมายไหนมวยรอบครั้งนี้
ก็อยากให้ทำให้ดีที่สุดครับไม่ก็ทุกคนคาดหวังว่าจะเป็นแชมป์หมดแล้วแต่ผมว่าไฟต่อไฟ อยู่ที่อนาคตครับถ้าเกิดมันดวงของเราก็น่าจะมีสิทธิ์ได้ครับ
วันนี้ก็ทำสำเร็จแล้วพี่พูดอะไรกับแฟนมวยทั่วประเทศที่เชียร์พี่วันนี้หน่อยครับผม
ก็ขอขอบคุณทุกคนมากๆครับที่เป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับนักชกทั้งแปดคนด้วยครับก็จะสู้กันเต็มที่จะออกมาให้มันกว่านี้ครับก็ขอขอบคุณทุกคนมากๆครับ
ยินดีด้วยครับสำหรับชัยชนะวันนี้ครับพี่
ขอบคุณครับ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 
เดี๋ยวพี่